กราบหลวงปู่ทิมอิสริโก ท่านเป็นร่มโพของคนพี่น้องชาวไทย เป็นพระดีเด่น ใครเห็นก็ต้องสุขใจ อยู่วัดระหารไร่ บ้านค่ายจังหวัดระยอง ท่านมีเมตตาและบารมี สร้างแต่ความดี ไม่มีเรื่องที่มัวหมอง ช่วยเหลือเผื่อแผ่ ให้แด่พ่อแม่พี่น้อง ให้คลายพ้นมอง ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ สิบนิ้ว วันทาขอบารมีหลวงปู่ทิมนี้ช่วยลูกได้ไหม ให้มีโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย สมหวังดังใจ ด้วยบารมี กราบหลวงปู่ทิมอิสริโก แล้วตั้งนะโม สามจบให้ครบทันที สัญญากับปู่ จะอยู่เพื่อสร้างความดี ผู้ชายคนนี้โชคดี มีหลวงปู่ทิม สิบนิ้ว วันทาขอ บารมีหลวงปู่ทิมนี้ช่วยลูกได้ไหม ให้มีโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย สมหวังดังใจ ด้วยบารมี กราบหลวงปู่ทิมอิสริโก แล้วตั้งนะโม สามจบให้ครบทันที สัญญากับปู่จะอยู่เพื่อสร้างความดี ผู้ชายคนนี้โชคดีมีหลวงปู่ทิม สัญญา กับปู่ จะอยู่เพื่อสร้างความดี ผู้ชายคนนี้ โชคดี มีหลวงปู่ ทิม
ครับ กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ทั้งเพจบารมีหลวงปู่ทิม และเพจ บารมีอิสริโกนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน พอดีวันนี้ผมไม่ไม่ได้ แจ้งเตือนท่านนะครับ ในการไลฟ์สดก็ เนื่องจากว่าเราก็ ห่างหายในการไลฟ์สดมาก็เป็นระยะเวลา นานพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมขอนำเสนอนะครับ ในพระขุนแผนยุคต้นนะครับ เริ่มสร้าง ในตั้งแต่ ยุค ประมาณปีศูนย์ห้านะครับ ก็ วันนี้ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ เข้ามารับชมนะครับ เพจของเราในการนำเสนอนะครับ นำเสนอเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนา ในการเปิดเพจ เพื่อทำการไลฟ์สดเพื่อให้บูชานะครับ แต่เพจของเรา ทำขึ้นโดยเจตนารมณ์ ซึ่งเป็น